โอ้วันนี้ถือว่าเป็นวันระทึกหนึ่งวันนะพี่สุโชตินะโดยเฉพาะในฝั่งของการเมืองไทยนะครับแต่ต้องให้พี่สุโชติดูภาพก่อนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่าในตลาดหุ้นเราเนี่ยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นมานะครับเหมือนกับว่าจะดูดีแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อวันอังคารเจอเทขายออกมานะฮะพร้อมๆกับต่างชาติขายสุทธิซะด้วย
อืม
3,000 กว่าล้านเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ
ครับก็หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยนะฮะก็คือ ทางภาครัฐนะครับมีกระแสเปรยมาก่อนว่าจะกู้สำหรับโครงการ Digital Wallet ประมาณแสนกว่าล้าน
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นอันแรกเลยที่ทำให้เกิดความกังวลขึ้นในตลาดพันธบัตร กับตลาดอัตราแลกเปลี่ยน นะครับก็คือกลัวว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยสถานะทางการคลังของไทยหนี้ภาครัฐ จะกลับมากังวลกันอีกครั้งไหม นะครับหลังจากที่มีกระแสเปรยมาแล้วสุดท้ายที่ประชุมครม.ก็คือเคาะออกมาว่าจะกู้เพิ่มอีก 120,000 นะครับไม่เกิน
อืม
120,000 ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ bond yield ของไทยเนี่ยเด้งทันทีเลยนะครับ bond yield เด้งค่าเงินบาทอ่อน นะครับอันนี้คือเรื่องแรก
ค่ะ
เนี่ยเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2นะครับก็คือการเมืองไทยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าศาลท่านจะรับคำร้องไหม
อืม
นะครับซึ่งถ้ารับคำร้องนะครับในเรื่องของกรณีท่านนายกนะครับที่มีการยื่นชื่อ
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีนะครับคุณ
วุฒิขึ้นมา
ท่านนั้นนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ารับคำร้องแล้วมี Impact อะไรตามมานะครับย้อนกลับไปดูตอนยุคลุงตู่ นะฮะตอนที่ลุงตู่โดนหยุดให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเนี่ยหุ้นลง
ค่ะ
ครับ
นะครับหุ้นลงนะครับแม้ว่าแค่ชั่วคราวนะแต่หุ้นก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเอ๊ะอย่างนี้ไม่แน่ใจถอยก่อนดีกว่า
อืม ค่ะ
นะครับเพราะตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ในภาวะที่จะบู๊อะไรมากนัก
ค่ะ
นะครับถอยก่อนดีกว่ารอความชัดเจนวันนี้นะครับวันนี้ชัดว่าไม่มีอะไรศาลไม่รับคำร้องหรือไม่มีผลอะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อได้นะครับแต่อย่างนี้เนี่ยลดความเสี่ยงกันก่อนดีกว่านะครับก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ3นะครับปัจจัยต่างประเทศนะครับบังเอิญนะครับว่า Fed Minute FOMC Minute นะครับรายงานการประชุมเฟดเนี่ยออกมาชี้ว่ากรรมการเฟดเนี่ยเริ่มมีมุมมองที่เป็นลักษณะแบบฮอกหรือสายเหี่ยวมากขึ้นนะครับก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยเงินเฟ้อมันกดไม่ลงนะเปิดช่องให้ขึ้นดอกเบี้ยซ้ำกระทืบซ้ำให้เงินเฟ้อมันลงหน่อยดีกว่า นะครับอันนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่ดีกับตลาดทุนทั่วโลกเกิดขึ้นละนะครับเมื่อคืนวันนี้นะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยภาพต่างๆก็ดูปัจจัยเนี่ยค่อนไปทางลบมากขึ้นแม้ว่าจะมีปัจจัยบวกที่รออยู่นะครับก็คือในเรื่องของเม็ดเงิน
ค่ะ
LTF นะครับแล้วก็มาตรการคุม short selling
อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการของไทยนะฮะที่น่าจะผ่านช่วงที่แย่ที่สุดไปแล้วตามวัฏจักรเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเรามองว่าไตรมาสที่1เนี่ยแย่ที่สุดละมันผ่านไปละนะครับหลังจากนี้เนี่ยไตรมาสที่2นะครับน่าจะเห็นภาพที่ทรงๆหรือดีขึ้นเล็กน้อยเทียบกับไตรมาสที่1นะครับแล้วก็ไตรมาสที่3เนี่ยเม็ดเงินภาครัฐเข้ามาเต็มๆเนี่ยนะครับน่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ปัจจัยบวกที่รออยู่มันยังไม่มานะครับแต่ปัจจัยลบมันมากองอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ ครับผม
กลับมาดูในเชิงของ pattern graph บ้างนะครับผมขออนุญาต share screen นะครับเมื่อสักครู่พูดในเชิงของปัจจัยที่มันมีผลแล้วว่าทำให้หุ้นไทยเนี่ยมันไม่ไปไหนช่วง2วันที่ผ่านมานะครับอันนี้กราฟขึ้นแล้วยังครับ
ค่ะ
มาแล้วครับ
อืม
กราฟขึ้นแล้วนะครับ
สวยงามฮะ
มาดูกราฟกันนะครับกราฟเนี่ยตอนก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ขึ้นไปแถวๆบริเวณใกล้ๆจะแตะ 1,390 จะเห็น MACD เนี่ย peak เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแผ่วแผ่วลงมานะครับลักษณะนี้ถ้าวันนี้นะครับดัชนี SET Index ไม่กลับไปยืนเหนือ 1370 คือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรงนี้นะครับ MACD จะพร้อมส่งสัญญาณบางอย่างว่าเอ๊ะ พักหน่อยดีกว่า นะครับมันจะตัด
อืม
Signal Line ตรงนี้ลงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะส่งสัญญาณว่าอยากพักนะครับซึ่งหลักๆเลยผมก็เชื่อว่าหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของการเมืองไทยแหละเพราะตอนนี้อีเวนต์หลักมันมีอยู่เรื่องเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรียกว่าการเมืองไทยไม่มีความชัดเจนคลุมเครือต่อ หุ้นไทยอาจจะลงมาเล่นข้างล่างนะครับเล่นข้างล่างเนี่ยอาจจะแถวๆบริเวณสัก 1360 1350 กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะ bond yield ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาละนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสัญญาณกลับมาดูดีขึ้นนะครับคือยืนเหนือ 1370 ได้เนี่ยยังยื้ออยู่นะครับยังไม่หลุดจุดกรอบบนที่เล่นกันอยู่นะครับยังมีโอกาสยืนเหนือ 1370 แล้วขึ้นไปเล่นแถวๆบริเวณ 1380 ถึง 1390 อีกครั้งได้เหมือนกันนะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับก็ตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างวัดใจเลยถ้าดูจากตลาดตอนนี้นะครับก็กำลังอยู่ระหว่าง
อืม
test แถวๆ 1370 เนี่ยแหละยืนได้ยังพอลุ้นนะครับเล่น trading รายตัวที่มี story ได้แต่ถ้ายืนไม่ได้นะครับอาจจะต้องถอยก่อนนะครับ
ครับผม
อืม
มันมีปัจจัยหนึ่งฮะพี่สุโชติฮะคือวันนี้เนี่ยมันสาม
ครับ
scenario นะกับเรื่องของการที่ศาลเนี่ยจะรับหรือไม่รับนะครับคำร้องเกี่ยวเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่ไปส่งให้คุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีถึงแม้ว่าจะออกไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าสาม scenario เนี้ยถ้าสมมติรับ แล้วก็หยุดปฏิบัติหน้าที่นะฮะพี่สุโชติบอกไปแล้วนะครับว่าตลาดหุ้นอาจจะไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่ารับแล้วไม่ได้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จะเป็นอย่างไรและถ้าไม่รับจะกลับไปเลยไหมหรือว่ายังไง
ครับ
ค่ะ
ครับอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าไม่รับเนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นไทยยืนเหนือ 1370
อืม
นะครับยืนเหนือ 1370 นะครับคงไม่ได้ลงตามตลาดหุ้นโลกนะครับเพราะว่าหุ้นไทยไม่ได้ขึ้นตามเขาเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับ กรณีนี้คือไม่รับหุ้นน่าจะยืนได้ นะครับคงถึงขั้นจะกลับไปแบบ 1390 ทันทีไหมผมเชื่อว่ายังนะครับแต่ว่ายืนได้ 1370 อาจจะมีจังหวะเทรดได้สัก 10 จุดคือ 1380 นะครับอันนี้กรณีที่ดีที่สุดคือไม่รับ นะครับ
อืม
กรณีที่2รับแต่ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่อันนี้ยังเป็นอะไรที่คารังคาซังจิตใจนักลงทุนอยู่อาจจะเด้งได้ไม่ไกล
ค่ะ
นะครับอาจจะเด้งได้ไม่ไกลอันนี้เป็นกรณีที่ดูแย่ลงมาหน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็กรณีที่3อย่างที่บอกไปก็คือถ้ารับแล้วต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่อาจจะเห็นหุ้นไทยลงสักวัน2วันเหมือนตอนยุคลุงตู่ นะครับแต่ไม่ได้ลงแบบเป็นยาวนานนะฮะลงวัน2วันแล้วก็เริ่ม
อืม
rebound ได้น่าจะลุ้นอย่างนั้น
ครับผม
นะครับ แล้วก็3จะมี scenario ที่4นะ scenario ที่4นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีคนพูดคุยกันว่า
อืม
ไปยื่นตรงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะต้องยื่นไปที่อีกศาลหนึ่งนะ เพราะนั้นวันนี้ศาลอาจจะปัดตกนะครับ ไม่รับแต่ว่าอาจจะมีบางท่านไปยื่นอีกศาลหนึ่งในเรื่องของการปกครอง
โอ้ อืมศาล
อืม
นะครับก็ได้
ปกครองใช่ไหมอืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็น overhang ที่รออยู่ก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังคารังคาซังอยู่ตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับแม้ว่าปัจจัยมันไม่ได้เป็นอะไรลบที่น่ากังวลมากนะครับเพราะว่าผมก็เชื่อว่าการเมืองมันก็ยังเหมือนเดิมแหละต่อให้ เปลี่ยนท่านนายกในกรณี worst case นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้
ครับ
มันยากนิดนึงนะฮะจนกว่ามันจะมีข่าวบวกจริงๆเข้ามาหรือมีเม็ดเงินใหม่เข้ามาเติมจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม
ครับผมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นโดยเชิงกลยุทธ์นักลงทุนตอนนี้ทำยังไงครับพี่สุโชติ
ครับวัดใจ1370
อ่าโอเค
นะครับสำหรับการเทรดเป็นรายวัน 1-2 วันนี้
ครับครับ
นะครับ 1370เป็นจุดวัดใจนะครับแต่ถ้าลงทุนได้ 3-6 เดือนย่อซื้อ
ค่ะ
อ่าครับผม
นะครับแบ่งไม้ย่อซื้อได้เลยนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยน่าจะ bottom ละ
ครับผมอ่ะมาดู
อืม
นะครับ
หุ้นที่น่าสนใจมี story ดีครับพี่สุโชติครับตัวไหนฮะ
ครับ วันนี้เราเน้น story นะฮะ
อ่า
พื้นฐานมองข้ามไปก่อนนะฮะ
โอ้พื้นฐานเวลาดูแล้วมันก็
ได้เราต้องดูพื้นฐานด้วยนะฮะ
ประกาศไปแล้วอ่ะอืม
ค่ะ
เอา
แซวเล่นครับ
ตัวแรก
ตัวแรกขอเป็น Advice
Advice
อ่าครับ
Advice นะครับตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็คุ้นชื่อกันอยู่แล้วแหละนะครับก็คือขายคอม นะขายคอมขายโน้ตบุ๊กนะครับหลังๆก็เริ่มมาขายมือถือนะครับแต่เขาเก่งขายคอมนะต้องบอกเขาเก่งขายคอม
ค่ะ ค่ะ
นะครับรายได้มือถือเนี่ยสมาร์ทโฟนแค่ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำมาสัก 5% เอง
อืม
อืม
นะตอนนี้หนักๆเนี่ยไปคอมโน้ตบุ๊กนะครับ สำหรับ Advice เนี่ย story ที่ผมหยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของวัฏจักรการเปลี่ยนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนรอบใหม่จะเกิดขึ้นครึ่งปีหลังของปีนี้
ค่ะ
อืม
นะฮะถามว่าทำไมนะครับ Microsoft เปิดตัวแล้ว AI นะครับ Microsoft นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเปิดตัวสำหรับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ PC ทุกอย่างเนี่ยจะมี AI ฝังอยู่แล้ว นะครับแต่ปัญหาคือฮาร์ดแวร์ทุกวันนี้เนี่ยถ้าใช้ AI อยากใส่เข้าไปเนี่ยซอฟต์แวร์ AI ใส่เข้าไปเนี่ย มันทำงานแล้วมัน overload นะครับมันจะอืดมันทำงานไม่ไหวนะครับมันต้องเปลี่ยนโน้ตบุ๊กกับเปลี่ยนคอมรอบใหม่รอบนึงนะครับให้มันรองรับ
อืม ค่ะ
AI ตัวใหม่ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเปิดตัวกันครึ่งปีหลังนะทุกยี่ห้อเลยนะครับต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กทุกยี่ห้อจะเปิดตัวกัน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้บริหารก็บอกว่าน่าจะนะครับเห็นวัฏจักรการเปลี่ยนคอมกันรอบหนึ่ง
ครับ
นะรอบใหญ่กันรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือคอมกับโน้ตบุ๊กมาดูมือถือนะมือถือเนี่ยตอนต้นปีเนี่ยซัมซุงเปิดตัว
อืม
AI มาละยอดขายกระฉูดขึ้นมาแซง Apple ไปช่วงหนึ่ง
ครับ
นะสำหรับในไทยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยว Apple นะครับ iPhone นะครับวันที่ 10 ถึง 14 มิถุนายนนี้งาน WWDC นะครับที่เขาจะจัดเป็นประจำทุกปีเนี่ย
อืม
นะฮะเขาจะเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่เป็น AI
อืมใช่
นะจะเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่เป็น AI นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดหวังได้เลยว่า iPhone ปลายปีนี้จะมี AI เข้ามา
อืม
มีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเปลี่ยนสมาร์ทโฟนกันอีกรอบเหมือนกันนอกเหนือจากคอมพิวเตอร์กับมือถือ นะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะแล้วกลับมาคำถามคือทำไมเอา Advice ทำไมไม่เอาตัวอื่นอย่าง Com7 ก็ได้นะครับ
อืม
Com7 เนี่ยเขามีครบหมดแล้วทั้งคอมพิวเตอร์กับมือถือคือสัดส่วนเขาขึ้นมาแบบ full scale แล้วนะครับอ้วนแล้วนะครับแต่ Advice เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาเอียงไปทางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือถือเขาแค่ 5% นะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเพิ่มมือถือได้เนี่ยมันจะมี
อืม
growth ในส่วนของมือถือขึ้นมา
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอลุ้นนะครับในเรื่องของ iStudio นะครับที่เขาน่าจะเจรจากันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าขอเปิดตัวเป็นทางการพร้อมกับตอนที่สร้างสาขาเสร็จ นะครับซึ่งเขาก็จะสร้างเป็นแบบสาขาใหญ่เลยของเขานะครับติดกับ Advice ของเขาในแต่ละจุดที่เป็นพื้นที่แบบใหญ่ๆพื้นที่แบบ prime area ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงจะหนุนในส่วนของตัวยอดขายสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ forward PE ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่างบไตรมาสที่ 1 ออกมาเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ50 กว่าล้านบาทเพราะผมทำกำไรทั้งปีประมาณ200 ต้นๆซึ่งน่าจะเป็นไปได้ ถามว่าถ้าเป็นไปได้ปุ๊บ
อืม
forward PE ตอนนี้คือ 12.5 เท่าเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะฟังไม่ผิดนะครับขายมือถือ forward PE 12.5 เท่าถือว่าค่อนข้างถูกนะสำหรับตัว
ครับ เออ
Advice นะครับมาดู
อืม
pattern ราคาบ้างนะครับหลังจากที่วันที่ IPO ขึ้นไป peak เลยตรง6บาทกว่านะครับเรามาดู Fibonacci บ้างว่าเขาเด้งได้ถึงแค่ไหนนะชัดเจนเลยนะครับอันนี้เด้งขึ้นมาแบบดูเหมือนคนที่เทรดเนี่ยดู Fibo เลยนะครับคือเด้งขึ้นมาปุ๊บนะครับยืนเหนือแถวๆ 4.4 ตรงเนี้ยนะ 4.3 กว่า 4.4 เด้งขึ้นไปทีนึงนะครับทดสอบแถวๆบริเวณ 4.7 ทีนึงนะครับแล้วก็อีกจุดอีก step หนึ่งนะครับเป็น5บาทนะครับแล้วก็พักลงมานะลักษณะนี้นะครับคือดู Fibo ค่อนข้างชัดนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับตอนนี้เนี่ยก็จะอาจจะอยู่แถวๆบริเวณ 458 นะครับ458 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขายืนเหนือ 4.7 ได้ก็จะมีแรงเก็งกำไรสักทีนึงนะครับขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณตั้งแต่ 4.8 ขึ้นไปตรงนี้นะครับที่เป็นจุดยอดตรงนี้จนถึง 5 บาทที่เป็นแนวต้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าครบตรงนี้เบรกตรงนี้ได้ปุ๊บนะครับเป้าหมายถัดไปก็คือ Fibo ตรงนี้พอดีกับ high เดิมนะครับใกล้ๆบริเวณสัก 5.2 กว่าๆนะครับก็จะเป็นเป้าหมายได้นะครับแนวรับก็คือ
อืม
5.8 อย่างที่บอกนะครับเผื่อไว้นิดนึงนะครับเผื่อบิดทางนะครับถ้าเขาหลุดต่ำกว่า 4.4 นะต่ำกว่า 4.4 นะครับอันนี้ไม่ต้องฝืนนะครับคือขายก่อนเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับคือเขาถูกแล้วแหละแต่ว่า มันมีคนเล่นมาไม้ใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีคน cut loss ถ้าเกิดว่ามันหลุด 4.4 เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับสำหรับ Advice อันนี้ก็เป็นตัวแรกนะฮะ
ครับอ่ะนะฮะแอดไว้ ชัดเจนเลยนะฮะทั้ง
อืม
story ทั้งพื้นฐานนะฮะ 12 เท่าเองกับ PE นะฮะแล้วก็ทั้ง
อืม
ครับ
เทคนิคนะครับอ่ะตัวแรกครบเครื่องเลยฮะอีกตัวหนึ่งฮะ
ค่ะ
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนิคมอมตะ
ค่ะ
นะครับอมตะนะครับอมตะเนี่ยนะครับธีมหลักเนี่ยถ้าจำกันได้ผมพูดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับเป็น KGI ไต้หวันเราส่งสัญญาณธีมหลักมาเลยนะครับปีนี้ทั้งปีคือ out of China and ไต้หวัน
อืม
นะครับ out of China and ไต้หวันนะครับเพราะว่าลูกค้า หลายเจ้าขอให้ไปผลิตที่อื่นเถอะนะครับอย่ามากระจุกตัวที่จีนกับไต้หวันเดี๋ยวมันเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะพูดถึงกันเรื่อยๆจนถึงวัน เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเลยแหละนะครับผมเชื่อว่ามันก็จะเป็นกิมมิคในการหาเสียงนะโจมตีจีนไปเรื่อยๆนะครับใครโจมตีจีนได้หนักกว่าก็หาเสียงได้นะครับ <laughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเสร็จแล้วไม่ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐท่านใหม่ผมก็เชื่อว่ามาตรการหลักที่ออกมาก็คือ กีดกันทางการค้าต่อ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องซัพพลายเออร์หรือลูกค้าทุกคนบอกให้ขอออกจากจีนกับไต้หวันเนี่ยไปที่ไหนดีนะครับก็ไปใน Southeast Asia เนี่ยแหละก็คือเวียดนามไทยอาจจะไปทางอินโดฟิลิปปินส์บ้างนะครับเพราะฉะนั้นธีมหลักยังเป็นลักษณะนี้อยู่นะครับแล้วก็ทางอมตะเองเนี่ยนะครับทางผู้บริหารก็ไกด์มาว่าน่าจะเห็นการย้ายฐานการผลิตด้วยนะครับ WHA ก็ด้วยเช่นกันนะครับแต่คำถามคือทำไมผมเลือกอมตะไม่เลือก WHA นะครับ WHA เนี่ยหุ้นมันขึ้นไปละนะครับดูกราฟเขานะครับขึ้นไป new high แล้วนะครับย้อนไปเนี่ย high เดิมก็อยู่แถวๆนี้มันทำ high ไปละนะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าผลประกอบการเขาก็โดดเด่น นะครับแต่อมตะเนี่ยปีที่แล้วผลประกอบการเขาแผ่วลงนะครับก็เลยดูไม่ได้เด่นเท่านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยฝ่ายวิจัยเราก็คาดว่ากำไรปีนี้จะกลับมาโต year on year ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอมตะก็คือกลายเป็นหุ้นที่ถูกกว่าตอนนี้ PE นะครับ 12.5 เท่าเหมือนกันนะประมาณสัก 12.5 นะใกล้ๆกับตัว Advice นะครับคือไม่ได้แพงเลยนะครับแล้วก็สำหรับธีม
อืม
story ต่างๆที่ย้ายฐานการผลิตเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเม็ดเงินมันจะไหลเข้ามาในกลุ่มพวกนี้จริงๆเนี่ยยังไงก่อนก็หนีไม่พ้น2ตัวหลักก่อนก็คือ WHA กับอมตะ
อืม
นะคือไม้หนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูพวกหุ้นไม้2ที่เป็นนิคมไซส์กลางไซส์เล็กนะครับโอเคมาดูในเชิงของกราฟนะฮะตัวอมตะนะครับ
อืม
เส้นสีแดงนี่เป็น 200 วันค่าเฉลี่ยแบบ SMA นะครับเป็น SMA นะครับอันนี้เป็นสีฟ้านี่เป็น EMA นะครับตอนนี้เนี่ยเขายืนสู้อยู่แถวๆบริเวณ 200 วันแบบ SMA นะครับก็คือแถวๆบริเวณสัก 24 บาทนิดๆ 24 นะครับซึ่งถ้าเขายืนได้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการไต่ระดับขึ้นไปแล้วก็ ขึ้นไปทดสอบจุดนี้ก่อนนะครับก็คือ 24.5 นะครับที่เคยทดสอบกันไว้นะครับหลังจากที่ดีดพ้นเส้น 200 วันได้นะครับทดสอบ 24.5 จะเป็นแนวต้านแรกวันนี้แนวรับก็คือ 24 ก่อนให้เขาสู้ตรงนี้ก่อนนะสู้ให้สะเด็ดน้ำกันก่อนนะครับ indicator ต่างๆมันก็ดูชันๆขึ้นมาละนะครับเริ่มที่จะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับถ้ายืน 24 ได้ถัดไปคือ 24.5 นะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดว่ายืนเหนือ 24.5 ได้อันนี้จะน่าสนเลยนะครับสำหรับตัวอมตะนะครับเพราะว่าจะเป็นลักษณะของการเลี้ยงตัวขึ้นนะครับเป็น sideway up ขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ 25 บาท
ค่ะ
นะครับต้านแรก
อืม
24.5 ถัดไป 25 นะครับแนวรับแถวๆบริเวณ 24 นะครับ stop loss เผื่อผิดทางนิดนึงนะครับคือตอนที่มี volume ในการเข้ามาซื้อหนักๆเนี่ยก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับจะเห็นว่าแท่งหลักๆเนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณสัก 23 กว่าๆนะครับจนถึงแท่งสีเขียวแท่งใหญ่อันนี้ volume ไม่ได้ใหญ่ด้วยนะครับไม่เท่าก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยทุนเฉลี่ยของนักลงทุนเนี่ยผมเชื่อว่าจะอยู่แถวๆบริเวณเฉลี่ย 200 วันแบบ EMA นะฮะจะเห็นในช่วง
อืม
3-5 วันที่ผ่านมานะครับเฉลี่ยน่าจะอยู่แถวๆบริเวณ 23.4 นะแถวๆนี้เพราะฉะนั้น 23.4 กำหนดเป็นจุด stop loss สำหรับคนเพิ่งเข้านะครับ
อืมอ่ะชัดเจนฮะไปที่คำถามได้เลยครับน้องบีครับ
ค่ะ ค่ะ พี่สุโชติค่ะมีนักลงทุนถามถึงตัวแนวรับแนวต้านของโคโค่ค่ะแล้วก็มีพื้นฐานด้วยค่ะ
ครับ ครับตัวอะไรนะครับขออีกที
ตัวโคโคโค่ค่ะน้ำมะพร้าวค่ะ
อ๋อโคโคโค่นะครับน้ำมะพร้าวนะครับ โคโคโค่เนี่ยนะครับก็เป็น sideway up ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าแนวรับอยู่ตรงไหนนะครับมาดูขีดเส้น trend line ขึ้นมานะครับก็ผมว่ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับว่าอันดับแรกเลยเนี่ยเทรนใหญ่ของเขานะครับยังอยู่ในเทรนใหญ่อยู่นะครับโดยเทรนใหญ่นะครับเอาภาพแนวรับหลักๆก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูแนวรับย่อยระหว่างวันนะฮะแนวรับหลักเนี่ยตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
12.3 นะฮะเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ trend line ขีดขึ้นมา 12.3 นะครับแล้วก็แนวรับระหว่างวันนะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่านะครับเขาราคาบนกระดานอยู่ที่ 13.2 นะครับคือยืนเหนือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แถวๆบริเวณ 13 บาทนิดๆนะครับมัน
ค่ะ
13.06 เนี่ยผมก็ขอตัวเลขกลมๆก็คือ 13 บาทนะเพราะฉะนั้นรับ 13 นะครับรับ 13 นะครับเสร็จแล้วถ้าย่อยภาพลงมาอีกนิดนึงนะครับจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยถ้าตีเป็นกราฟรายชั่วโมงจะเห็นชัดนะครับแต่โอเคอันนี้ก็เห็นแหละไม่เป็นไรนะครับรับ 13 นะครับ ต้านนะฮะต้าน 13.2 ตรงนี้เลยนะครับถ้ายืนเหนือ
ค่ะ
13.2 ได้ไปต่อนะครับขึ้นไปมีโอกาสทดสอบใกล้ๆบริเวณไฮเดิมก็คือ 14 บาท
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่น trading พ้น 13.2 เทรดกับเขาได้นะครับเป้าหมายแรกก็คือ 13.6 แล้วก็ 14 นะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับไม่เทรดกับเขานะครับก็รับแถวๆบริเวณ 13 นะครับแล้วก็จุดตัดสินใจสำคัญนะครับก็คือ 12.3 นะครับ
อืมครับ
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะพี่สุโชติค่ะขอแนวโน้มซันสวีทค่ะ
ครับสำหรับหุ้นซันนะครับก็นักวิเคราะห์ตอนนี้เรารู้เรียกว่าก่อนหน้านี้เราก็ชอบนะครับแล้วก็แนะนำซื้อตอนนี้เราก็แผ่วลงมาแล้วนะครับคำแนะนำเราถอยลงมาหน่อยนึงละไม่ได้แนะนำซื้อเหมือนก่อนหน้านี้นะครับสำหรับตัวซันนะครับตอนนี้ pattern กราฟของเขาเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับอันดับแรกเลยนะครับเดิมเนี่ยเขายืนเหนือเส้น200วันมาได้ตลอดนะครับเป็น
ค่ะ
sideway up นะจนถึงวันนี้นะครับที่ outlook เขาเริ่มเปลี่ยนแล้วก็อาจจะอันนี้ผมเขาจะกระโดดลงมาอาจจะ XD ด้วยนะครับหลุดเส้นค่าเฉลี่ย200วัน นะครับแบบทั้ง
อืม
EMA และ SMA แถวๆบริเวณ 4.5 กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยนะครับสีฟ้านะครับเป็นกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ย3วันถึง15วันนะเริ่มที่จะฉีกตัวลง
ค่ะ
นะฮะอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับมันจะเป็นการ confirm อะไรบางอย่างว่าเขากำลังเข้าสู่ช่วงแบบช่วงเริ่มต้นของการที่จะเป็นขาลงหรือเปล่านะครับอันนี้ตั้งคำถามก่อนนะครับถ้ากราฟเป็นลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ อืม
สำหรับตัวซันนะครับตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้อง trade กับเขานะครับเป็น trade ในแนวโน้มสุ่มเสี่ยงจะเป็นขาลงนะฮะแนวรับแรกนะครับแถวๆบริเวณนี้นะครับ414นะ414ถ้าหลุดปุ๊บอันตรายนะครับอาจจะต้องลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ4บาทหรือต่ำกว่า
ค่ะ อืม
นะฮะ414ถ้าต่ำนะครับถัดไปคือ4บาทหรือต่ำกว่าแต่นะครับแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่า สู้ได้นะฮะไม่หลุดนะฮะแล้ว sideway นะครับแนวต้านก็จะอยู่แถวๆบริเวณ 4.4 แล้วนะครับผมขอตัวเลขกลมๆนะครับ
ค่ะ
4.4 นะ438 จริงๆเนี่ย high อยู่ 438 นะครับต้านก็อยู่ 438 หลักๆเลยนะครับพ้นได้เนี่ยก็ต้องทดสอบอีกนะครับคือเส้น200วันแถวๆบริเวณ
อืม
4.5 นะฮะเพราะฉะนั้นซันเนี่ยตอนนี้เหมือนกับเล่นใน เล่นด้านขาลงละนะครับดูเป็นการเล่นด้านขาลงก็คือซื้อข้างล่างแล้วก็รอเด้งแล้วก็ขายนะครับตามแนวต้านนะครับ
อืม ค่ะ ตัวต่อไป SCC ค่ะพี่สุโชติค่ะ
ปูนใหญ่ SCC เหรอครับ
ค่ะ
ปูนใหญ่ SCC นะครับ กราฟตอนนี้เนี่ยเป็นขาลงมาเรื่อยๆไม่ใช่ตอนนี้สิเป็นขาลงมานานละนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นขาลงมานานนะครับแล้วก็อันดับแรกเลยนะครับกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยจะเห็นนะฉีกตัวลงอย่างนี้เนี่ยคือเป็นขาลงไปเรียบร้อยละ
ค่ะ
ถ้าซันเมื่อกี้เนี่ยนะครับซันเมื่อกี้คือกำลังจะเริ่มต้นนะครับอันนี้เนี่ยเป็นขาลงไปแล้วนะครับเป็นขาลงไปแล้วนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆเลยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเขากลับไปยืนเหนือถ้าสักบริเวณ428ได้คือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ยังพอลุ้นนะสำหรับการ trading ในกรอบนะกรอบก็ต้องย้ำนะว่ายังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับเป็นกรอบขาลงนะครับใกล้ๆตรงนี้เนี่ยนะครับจะเห็นนะฮะ แถวๆบริเวณ248ยืนเหนือได้ถัดไปก็จะมีต้านอยู่อีกนะครับขีดเส้นลงมานะครับก็จะอยู่แถวๆบริเวณ251นะครับ251นะครับถ้ายืนเหนือตรงนี้ได้4ถึงน่าสนก็คือ252นะครับยืนเหนือ252ได้ถึงจะน่าสนนะครับอาจจะมีแรงเก็งกำไรเกิดขึ้นเป็นลักษณะของการเกิด
ค่ะ
technical rebound
อืม
นะครับ252นะฮะ252ดีดพ้นได้ปุ๊บอาจจะเห็น technical rebound ขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ high ตรงนี้นะครับที่เขา sideway ตรงนี้นะครับก็คือแถวๆบริเวณใกล้ๆ260อันนี้คือ trading ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับตัว SCC โดยสรุปอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ายืนเหนือ 252 นะครับ trading ได้เป้าหมายแถวๆใกล้ๆ
อืม
260 ถ้ายืนเหนือ 252 ไม่ได้เป็นการซึมลงมาเรื่อยๆเป็น sideway down นะครับ
ค่ะ
sideway down นะครับโดยมีแนวรับถัดไปเนี่ยก็จะเป็น low ใกล้ๆ low เดิมก่อนหน้านี้นะครับก็แถวๆบริเวณ 242 stop loss เนี่ยถ้าหลุดแถวๆตัวเลขกลมๆนะฮะอันนี้จริงๆ low คือ 241 นะฮะแต่ผมขอว่า stop loss ถ้าหลุด 240 นะครับต้องเผื่อไว้หน่อยนะครับสำหรับตัว SCC
ค่ะพี่ช่วยค่ะตัวต่อไป EA ค่ะ
ครับ EA นะครับตัวนี้เนี่ยเหมือน SCC เมื่อกี้นะเห็นนะฮะกราฟเขาเป็นขาลงมายาวนานแล้วก็เป็นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย คืออันนี้ผมไม่ได้ตามพื้นฐานเขาสักพักแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพื้นฐานเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรแล้วเป็นขาลงอย่างนี้เนี่ยนะครับในมุมของเทรดเดอร์เนี่ยก็รอก่อนดีกว่า
ค่ะ อืม
อืม
นะครับรอก่อนดีกว่ารอให้เขาเซตตัวเองได้แล้วก็มีสัญญาณซื้ออะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วค่อยตามเขายังไม่สายนะฮะซื้อช้ายังดีกว่าซื้อเร็วเกินนะครับสำหรับหุ้นขาลงนะครับแต่ซื้อตรงไหนดีนะครับถ้าเกิดว่าเขาฟื้นได้นะครับจุดตรงนี้นะครับ
อืม
high ตรงนี้บริเวณสัก27นะฮะอันดับแรกเลยคือ 25.8 นะถัดไปคือ 27 พ้น 2 จุดนี้ได้อาจจะมีแรงเกิด technical rebound นะครับ 25.8 แล้วก็ 27 นะครับพ้น 2 จุดนี้ได้จะเกิด technical rebound ขึ้นไปทดสอบตรงนี้นะครับจุดที่เขา break down ลงมานะครับแล้วเป็นแท่งแดงใหญ่เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ29 บาทนะครับอันนี้คือการเทรดในแนวโน้มขาลงนะครับถ้ายังไม่พ้นจะเห็นว่าเขาทำ new low อยู่ นะมีจุดต่ำใหม่เกิดขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่พ้น
ค่ะ
2 แนวที่ผมให้ไว้นะครับ 25.8 และ 27 รอก่อนนะครับไม่ต้องรีบเข้านะครับสำหรับตัว EA นะฮะ
ค่ะ พี่ช่วยค่ะตัวต่อไปสามารถค่ะ
โรงไฟฟ้าราชบุรีนะครับราชนะครับ
สามารถค่ะ
โทษนะครับตัวไหนนะครับ
สามารถค่ะ
อ๋อสามารถนะครับสามารถนะครับตัวสามารถนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ลูกกตัญญูไปแล้วนะครับลูกตอบแทนคุณไปแล้วนะลูกขึ้นไปแล้วนะครับแต่ตัวแม่ง
จะ ค่ะ
laggard อยู่นะครับตัวแม่ง laggard อยู่นะครับ pattern กราฟหลักๆเนี่ยนะครับสำหรับตัวสามารถเองนะครับยังเป็นลักษณะที่ sideway ค่อนไปทาง sideway up ได้อยู่นะครับแต่เมื่อกี้ผมพูดในเรื่องของการที่บริษัทลูกเนี่ยหุ้นขึ้นไปแล้วตัวแม่งไม่ขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตามทฤษฎีแล้วจริงๆเนี่ยแม่จะขึ้นน้อยกว่า นะครับเพราะว่าคนก็จะไปเล่นตัวตรงกันนะครับก็คือตัวลูกที่กำไรน่าจะดีนะส่วนตัวแม่เนี่ยมันอ้อมมาอีกทีนึงนะครับก็จะเหมือนพวกหุ้นในกลุ่มหลักๆนะครับหลายๆตัวที่เป็น
อืม
holding นะฮะกลายเป็นว่าลูกขึ้นแม่กว่าจะขึ้นมันต้วมเตี้ยมนะครับใช้เวลานิดนึงนะฮะสำหรับตัวสามารถนะครับตอนนี้ที่ผมขีดเส้นมาเนี่ยจะเห็นว่าเขาบีบกรอบมาอย่างนี้เนี่ยนะครับอันดับแรกเลยน่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าเขายืนเหนือแถวๆบริเวณ 6.5 ซึ่งตอนนี้ทดสอบอยู่นะ 6.5 คือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับยืนเหนือ 6.5 ขึ้นไปเล่นข้างบนอย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับจุดหนึ่งก่อนที่ต้องผ่านก่อนก็คือ 6.65 นะฮะเป็นกรอบสามเหลี่ยมขีดลงมานะครับ
ค่ะ อืม
6.65 เนี่ยพ้นตรงนี้ได้นะครับจะเกิดแรงเก็งกำไรเกิดขึ้นเหมือนรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วเนี่ยเขามีแรงเบรกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นนะฮะพอเบรกขึ้นมาปุ๊บมีแรงเก็งกำไรเกิดขึ้นนะครับมีแรงเก็งกำไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับตรงนี้665เบรกได้ปุ๊บแรงเก็งกำไรจะมานะครับเป้าหมายก็แถวๆบริเวณ7บาทหรือใกล้ๆ7บาทได้นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การเล่นสามารถนะครับไม้ที่1พ้น
ค่ะ
6.5 ซื้อไม้ที่1นะครับไม้ที่ 2 6.65 นะครับแล้วก็ไปรอขายที่7บาทถ้าไม่พ้นอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับเขาจะต้องไซด์เวย์ออกข้างหรือทดสอบจุดสำคัญแถวๆบริเวณ635ถ้าหลุด
ค่ะ อืม
635 อาจจะเกิดเหตุการณ์เป็นลักษณะของการขายแบบตามระบบเทคนิคต่างๆนะครับก็อาจจะมีแรงขายลงมาแถวๆบริเวณ6บาทต้นๆสักทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นดูตรง 635 นะครับถ้าเกิดว่า ดูแนวรับนะครับแต่ว่ากราฟอย่างนี้เนี่ยผมให้เบรกแล้วตามดีกว่านะครับ
ค่ะก็ครบถ้วนค่ะพี่โชติค่ะวันนี้นะคะบีขอบคุณพี่สุโชติมากเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณมากๆครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ